ดูการสัมภาษณ์ของสองแสบน่ารักเนาะเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากทุกคนเวลาเขาอยู่ด้วยกันมัน สดใสอะโลกสดใสสำหรับบุ๋มนะด้วยความที่ชอบให้เขาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะนุกหรือปายอะไรอย่างเงี้ยไม่ มันเป็นอะไรที่ลงตัวทุกคนมันเป็นอะไรที่น่ารัก มันเป็นอะไรที่สดใสสำหรับเขา ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันมันคือรอยยิ้มให้กันเขาสองคนน่ะคือรอยยิ้มให้กันและกัน นุกเวลาอยู่กับปายเขาจะยิ้มสวยมากปายเวลาอยู่กับนุกเขาก็จะยิ้มสวยมากสำหรับบุ๋มที่มองเข้าไป ดูเขานะบุ๋มมีความรู้สึกว่า เขาสองคนเหมือนมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันมันเป็นอีก feel หนึ่งอะ feel หนึ่งเวลาเขาอยู่คนเดียวกับอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันโคตรน่ารักเลยโคตร ไม่รู้จะพูดยังไงโคตรพิเศษอะอืมเป็นความรักที่ พิเศษมากคือไม่จำเป็นต้องบอกว่าเป็นแฟนกันหรือเป็นอะไรกัน มันไม่จำเป็นสถานะแบบนี้มันดีแล้วนะมันคบกันได้นานยาวนานมากทุกคนเห็นไหมน้องไม่ระบุสถานะว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเป็นอะไรกัน มันอยู่ด้วยกันมาตรงจนถึงสี่ปีแล้วอะสี่ห้าปีของเขาแล้วอะเนาะสุดยอดน่ารัก
เป็นเรื่องราวเป็นการเดินทางของเราตั้งแต่เริ่มครับเราก็เลยยก ยกความทรงจำที่ทุกคนคิดถึง เป็นเรื่องราวที่ทุกคนโหยหาเป็นตามกาลเวลาของนุกปายตั้งแต่ generation แรกจน generation ปัจจุบันเลยครับ
อ่ะพูดถึงนิดนึงอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรากำลังจะมีเร็วๆนี้ ลิเกร้องนักร้องรำยังไงหรอเฮ้ยเราจะไปรำเราจะไปเล่นลิเกเหรอหรือยังไง
อ๋อ ครับ
เห็นสอนรามเขาท้าเราอยู่
วะ ยังไงยังไงยังไง
เขา
เห็นสอนรามท้านุกปายอยู่ว่ามีโปรเจกต์
เราเราหัดลูกคอยังเออ
ก็ก็ก็มีนิดนึงครับ
หัดรำยัง
สำหรับนุกอาจจะจะไม่ค่อยได้ลิเกแต่ว่าแต่แต่บายบายเนี่ยเก่งมาก
ลองโชว์สักท่อน
หรอ
ปายลำลิเกเก่งมาก
ครับ
ใช่ครับผม
โชว์ดิ
เอาลองโชว์ดิ
สักท่อนนี้สักท่อน
เตรงเตรงเตรง
บอแมนรถอันนั้นดนตรีเท่านั้น
ผมลำปายลำลิเกไม่เป็นแต่นุกเขาเขานี่เป็นสายสายประกวด
นี่อันนี้ไม่ได้เกี่ยง
สายการเดินทาง
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอะไร
เกี่ยง
ไม่
สายประกวด
กัน
ได้เกี่ยงแต่แค่แบบว่า
กับลิเก
นี่กำลังชมเพื่อน
เพื่อนผมนี่เก่งมากเพื่อ
อย่าพูดแบบนี
นี่ดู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 
้
ใช่
ไว้รอเจอกัน แบงค์สอนราม
เออเขารอนะ
ไม่ พวกเราอ่ะพวกเราก็ เวลาเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็ชอบร้องขึ้นมาเล่นๆ
อย่าใช้คำว่าพวกเราเลยครับ
พวกเราครับพวกคุณคุณก็ร้องเหมือนกันครับ
มันเป็นบางสถานการณ์บังคับที่ต้องร้องหมอละโอ้หมอลำใช่หมอลำ
อ่าลิเก
ลิเก
ลิเก อันนี้เราก็ยืนบังเขากันมา
อ๋อนี่นี่นี่
เอาฟังไหมคะขอโทษค่ะ
ไม่มีไม่มี
งาน
อ่ะ
งานเอ่ออะไรนะ
ร้อง
ลิเกร้องนักร้องร
ลิเกร้องนักร้องรำใช่ครับเราก็จะไปเขาเรียกว่าเราไปศึกษาดีกว่าเราจะไปศึกษาลิเกจากคุณแบงค์คุณแบงค์ก็จะมาศึกษา
ำการร้องเพลง
การร้องเพลงกับเรานุกอาจจะนุกปายอาจจะร้องไม่ค่อยเก่งหรอกแต่อาจจะร้องไม่ค่อยเก่งร้องไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็พอที่จะ บอกพี่เขาได้ว่าพี่เขาน่าจะไม่เคยรำหมอลำอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
อันนี้ก็เก่งเหมือนกันหมอลำหมอหมอลำน่าเก่งเหมือนกัน
แสดงว่า นี่ก็เป็นการแบบว่า
แอมแปะไปครับ
spoil spoil เล็กๆหรือเปล่าที่พูดมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ spoil เขาบอกไปทั้งหมดนะฮะ
พี่บอกบอกทุกขั้นตอนแล้วเมื่อกี้
หรอเอาเดี๋ยวไปเรียงใหม่จะได้รู้
เออ
ก็ไม่ต้องไปดูแล้วเนาะ
อ๋อ
ไปดูดิ
มาดิ
มันอาจจะมีอะไรเยอะแยะมากกว่านั้นก็ได้นะพี่นะ
อ๋อ
ใช่มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะเลย
หรอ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 อ่ะชวนหน่อยชวนหน่อย
บอกหมดแล้ว
ก็เชิญชวนนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอพี่ที่ศรรามเพชรใช่ยังไงก็ฝากฝากงานด้วยนะครับในวันที่
สารน้ำเพชร
ยี่สิบเจ็ด
อ้าว
<laughs> ยี่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าเดือน
จ่ายค่าบอกมาด้วย
มกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
กรกฎา
ยี่สิบเจ็ดกรกฎานะครับ
งานตัวเองเปล่า
ไม่คือ เป็นคนที่แบบ ไม่รู้เลยบางบางครั้งงานอยู่ไหนว่าอะไรเงี้ย
อ่า อ่
อย่างเช่น
ร้อง
า
วันนี้เราจัดงานที่
ร้องลิเกอะไรพร้อมอยู่ไหม
พร้อมอยู่แล้วครับพี่ พี่พี่นักข่าวเตรียมตัวดูแล้วก็ลงข่าวได้เลยเตรงเตง
เตงเตงเต
เตรงเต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 
ง เตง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 เต ง
ง
อู้แต่จะพอ
เอออ่ะอาจจะติดใจแล้วอาจจะได้ขึ้นเวที อ่าสอนรามน้ำเพชรจริงๆก็ได้นะ
ครับในวันนั้นน่ะ
เพราะว่าเขาก็ฝากให้มาแยกคำถามอยู่
คือผมโทรหาเขาแล้ว
หล่อแล้วว่าไง
ผมโทรผมโทรคุยกับเขาแล้ว
หรอ
ผมก็โดนเขาตกแล้วเขาน่ารักมากเลยคุณแบงค์อ่ะ
โอ้ยใช่ใช่แบงค์น่ารักมากเขาไลฟ์อยู่นะเมื่อกี้
จริงๆน่ารักมาก จริงเหรอ
ว่า
เออ
เขาเขาเขาไม่มีงานเหรอครับวันนี้
เขาแต่งหน้าอยู่
เขา
เอาแต่งหน้าอยู่แล้วก็ไลฟ์ไปด้วย
อ๋อไลฟ์สดแต่งหน้า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ก็เดี๋ยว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 ไว้เจอกัน
น่ารักมาก
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเพื่อนชวนไปทำบุญหรือยัง
อืม
มีคนเคยพูดไว้ไม่รู้เขาลืมห่รือยัง
ใช คือเกริ่นกับเพื่อนทุกๆคนแล้วเอ่อเรื่องตั้งแต่ตั้งแต่ไปหัวหินมาไปโรงเรียนเด็กพิเศษมา
อ่า อ่า
ใช่เราเราไปทำบุญมาหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือเป็นเป็นที่ตามโรงเรียน
จ้ะ
ครับ
เราเลยชวนชวน ผมชวนคุณแล้วใช่ไหมครับ
ชวนแล้วไง
เออ
ก็ที่ชวน
ชวน
ทำไม
คุณชวน
ชวนไปแล้วใช่ไหม
จำไม่ได้
เออ ไปทำบุญ
เออที่หัวหินหัวหิน
ไอ้ไอ้หัวหินน่ะ
ใช่โรงเรียนโรงเรียนอะไรเด็กพิเศษ
เด็กเรียนเด็กพิเศษ
เธอยังบอกเขาเลยโรงเรียน
ใช่
เอา
อะไรนะโรงเรียนอะไรนะ
โรงเรียนอยู่ที่หัวหินครับโรงเรียนเด็กพิเศษ
เออ เออเขาชวนว่า
อืม แต่เออไปทำบุญด้วยกันไหมเพื่อน
เอ้
อะไรเงี้ย
เออ
ย
เออเราก็เลยบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอดูคิวก่อนนะถ้าว่างเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำบุญด้วย
เกือบไม่รอดนะ
ว่างว่างหน่อยว่างหน่อยว่างหน่อย
กัน
เออ
น้องๆรอของของตุ๊กตาอยู่นะ
เออขอบคุณที่ชวนขอบคุณที่ชวนนะ
เออเห็นไหม เริ่มมีงานบุญเนี่ยเราจะชวนเขาตลอดใช่ครับ
ชวนชวนตลอดชวนตลอดครับชวนตลอด
นุกเมื่อวานเห็นเป็นเตะบอลมาต่อตรงนี้
โอ้เมื่อวานไปเตะบอลไอดอลลีกมาครับ ครั้งที่สองครับเสียดายมากเลย
เออ
กะจะได้เตะกับเพื่อนนานๆแต่เนี่ยลงไปประมาณเจ็ดนาทีเจ็บ
เจ็บเข่า
เจ็บเข่าครับพอดีว่ามีการ
เราไม่ได้วอร์มก่อนหรือเปล่า
กระทบกระทั่งกัน ก็น่าจะใช่ด้วยครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถึงแม้วอร์มไปก็ก็น่าจะเจ็บแบบนี้แหละเพราะว่าเราลงมันผิดท่าไงขาลงผิดท่าแล้ว
ตอนนี้อาการเป็นไงบ้างพี่
ตอนนี้ก็ปีครับ
เดินกระเพก
ปีเพราะว่า
ไหนเดินยังไงนะเป๋อะ
แล้วครับ
อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาผมเดินยังไงครับเดินเดินเดินให้ด้วย
โชว์ที่โชว์โชว์
เอาไป
จากจาก จากนักฟุตบอลสู่ผู้ประสบภัยครับ
ประสบภัยน้ำท่วมเหรอครับ
ประสบภัยค่ะอะไร
ก็เดี๋ยววันนี้ขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตก็น่าใช้ไปไปอุ้มขึ้นคอนเสิร์ตครับ
โอ้ย
เพราะว่าผมเป็น
เข็นรถเข็นครับวันนี้
เพราะว่าเพราะว่าผมเป็นผู้ชาย อุ้มง่ายอุ้มได้เอาไปเลยอ่า
โอ้บิ๊กแค่มาไงนึง
บอกรักแฟนๆหน่อยที่เขามาวันนี้ที่อยู่ด้วยกันมาสี่ปี
เงียบ เงียบก่อน เงียบก่อน
แล้วเขาจะบอกรักแล้ว
ไปไปบอกรักแฟนๆหน่อยเลย